สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคน วันหยุดเราก็จะมากินบุฟเฟ่กันเลยโอ้โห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 ถ่ายสภาพตอนกำลังกิน นี่คือปูจักรจันตัวสีส้มไม่ใช่ปูจักรจัน ต่อมาที่โซนน้องจระเข้นะคะจระเข้หันจริงๆหันซ้าย หันหมดเข้าตัวเลย ว่าไปอันนี้นะคะโซนนี้คือกำลังหันคอแล้วพี่จระเข้ก็นอนแองแมงอยู่ตรงนั้นเลยค่ะโอ้โหฉันจะบอกว่าน่ารักก็ยังไงอยู่เนาะก็นั่นแหละโอเคค่ะโอ้โหพี่ดูตั้งใจหันมาเลยค่ะชื่นชมค่ะชื่นชมชื่นชมเอามาโซนตรงย่างนะคะก็ให้ดูประมาณนี้เนาะมีความเรื่องซ้ำน่ากินน่ากินมากหรือเปล่าน่ากินค่ะน่ากินไปกันต่อนะคะกับคุณผู้ชายคนนี้กำลังตื่นเต้นกับปูจักรจันอยู่นะคะโอ้โหทุกคนดูค่ะ มันน่ากินมากๆเลยนะคะแล้วก็จับย่างไปหนึ่งกรุ๊ปสองกรุ๊ปสามกรุ๊ป จัดไปเลยสามตัวค่ะแล้วก็จะทำมาที่ดิฉัน ผู้ครอบครองปูเปลือกไม้เป็นปานนะคะ แล้วก็จะมาสาธิตวิธีการแกะให้ทุกคนได้ซื้อได้ส้มกันเด้อก็แกะตรงตัวมันปูธรรมดาเลยค่ะทุกคนแต่ถ้าใครแกะไม่ได้นะคะด้วยความน้องสดเปลือกแข็งอะไรอย่างงี้เราก็ใช้ ตู้ช้อนนะตู้ช้อนงัดมันออกมาเลยค่ะ งัดเลยเนี่ยแล้วก็จะเห็นเนื้อน่ารักน่ารักของน้องโอ้โหดูควันแบบ รู้เลยนะคะว่าร้อนจริงสดใหม่จริงเพิ่งย่างสดๆใหม่ๆแล้วดูไข่น้องโอ้โห ทุกคน มันทีมพบทำควันแล้วเราก็ตักออกมาค่ะแล้วก็ชิมเลยชิม เลยค่ะ3 2เป็นอะไรอ๋อสะดุ้งสะดุ้งหมูกระเด็นค่ะ3 2 1เป่าก่อน โอ้โห โอ้โหอร่อยมากอร่อยไหมอร่อยดูนะพี่เขาค่ะโอ้โห อร่อยมากเชื่อแล้วเชื่อแล้วอร่อยเชื่อแล้วอร่อยอร่อย และก็นี่นะคะมาส่วนเนื้อน้องกันค่ะทุกคน ดู เนื้อในตัวน้องเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก อะไรมันจะหอมขนาดนั้นนะ ก็อยากจะบอกว่า ชิมเลยไม่พูดแล้ว รสชาตินี้นะคะโอ้โหอร่อยมากดูหน้าพี่เขาอร่อยมากทุกคนมันเนื้อหวานมากแล้วมันก็หอมแบบ หอมตะโกนนะคะแล้วระหว่างนั้นดิฉันก็ได้ไปหยิบ มาอีกตัวหนึ่งเราซื้อมันใหญ่มากเกือบจะเท่าหน้าดิฉันแล้วค่ะ แล้วก็จับย่างเลยจับน้องไปย่างเลยค่ะ เอาเลยค่ะเอาน้องลงไปแบบโอ้โหพระเจ้าใหญ่ใหญ่มากไม่เหลือพื้นที่ไม่เพื่อนอยู่ด้วยแล้ว ก็คือไม่คิดจะเผื่อแผ่เลยตัวใหญ่ไม่ไหว อ้าวมีความจับข้ามน้องเล่นก็คืออึ้งและทำไมเกิดมาตัวใหญ่ขนาดนี้ลูกมีความบายบายน้องหนึ่งกลุ่มบายทำไมเธอก็จะกินข้าวอยู่แล้ว สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะไปเที่ยวกับครอบครัวนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายกับน้องปูเจอกันจันฟ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บแล้วจุ๊บหน่อยจุ๊บไม่จุ๊บแต่ดึงหน้าเวอร์ จุ๊บๆแล้วไม่จุ๊บอีกโอ้โหดึงหน้าตึงเวอร์